สวัสดีค่ะกัลยาณมิตรทุกท่าน Pupe Signature นะคะ คลิปนี้ปูเป้จะมาพูดเรื่อง ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วทำไม ไม่สมหวังแล้วควรจะทำอย่างไร มาฟังปูเป้พูดนะคะ ปูเป้มี เคล็ดลับดีๆ จะบอกเพื่อนๆ ลองนำไปปรับใช้ดูนะคะ เผื่อจะได้ผลกัน ไม่ช้าไม่นานเร็วๆนี้นะคะ เพื่อนๆก็รู้นะว่าทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้ สามารถเปรียบได้กับเหรียญที่มีสองด้านเสมอ จึงไม่ใช่เรื่องแปลกเลย หากเราทำอะไรแล้วมันไม่ได้ดังหวัง เช่น การไหว้ขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ เชื่อว่ามีหลายคนที่ไปหลายที่ ที่ไหนว่าดีว่าขลังก็ไปหมด แต่ก็ไม่ได้ดังที่ขอใช่ไหมคะ ในขณะที่อีกหลายคนก็สมหวัง คำถามเพื่อนๆก็เลยผุดขึ้นมาในสมองเลยว่า คือทำไมถึงไม่ได้ ทำไมท่านถึงไม่ให้เรา ทำดีทุกวันไม่เคยคดโกงใคร แต่ทำไมชีวิตยังไม่ดีขึ้น จนเพื่อนรู้สึกท้อแท้ และโกรธสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมาทันทีทันใด ใช่ไหมคะ หยุดไหว้พระสวดมนต์ไปในกระทันหัน ปัจจุบันทันด่วนเลย เพื่อนๆดึงสติกลับมานะคะ เบื้องต้น สาเหตุหลักๆของการขอพรแล้วไม่สมหวังก็คือ ความโลภหรือเปล่า เพื่อนโลภมากไปไหม หรือไม่รู้จักพอหรือเปล่า คือขอได้แล้วอยากได้อีกอะไรประมาณนี้นะคะ โดยเรามักจะชอบขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในเรื่องใหญ่ๆ ที่มักจะเป็นไปได้ยากเมื่อเทียบกับสภาวะความเป็นอยู่ หรือมากเกินบุญบารมีที่เคยสะสมมานั่นเอง เช่น ขอให้ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่1 ขอให้ได้คู่ครองเป็นเศรษฐี ขอให้ได้ย้ายไปอยู่ต่างประเทศ ขอให้สมหวังกับคนที่มีครอบครัวอยู่แล้ว บลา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  แล้วแต่ที่เพื่อนจะขอ รวมไปถึง มุ่งมั่นสมาธิที่แน่วแน่ ในการขอพรหรือเปล่า ซึ่งก็มีส่วนที่ทำให้คำขอไม่สมหวังตามที่ปรารถนา และก็ผ่านไปสู่การลงโทษการโกรธสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆนานา ซึ่งท้ายที่สุดแล้วเป็นเหตุที่ทำให้ชีวิตตกต่ำย่ำแย่ ดังนั้น บทความนี้ข้อความนี้ที่ปูเป้นำเสนอเนี่ย เป็นวิธีการขอพรอย่างไรให้ได้ผล รวมถึงวิธีการรับมือเมื่อขอพรแล้วไม่สมหวังควรจะทำอย่างไร วิธีการขอพรให้ได้ผลและเกิดประสิทธิภาพที่สุด หยิบยกมา4ข้อเลยนะคะ ข้อที่1เลย การมีสมาธิสติและจิตใจที่มุ่งมั่นตั้งใจแน่วแน่ในการอธิษฐานขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ โดยการขอพรจะได้ผลมากน้อยแค่ไหน ก็ดังที่เกริ่นไป คือขึ้นอยู่กับบุญบารมีและกรรมของแต่ละคนด้วย แม้ว่าบางคนจะมีความมุ่งมั่นตั้งใจในการอธิษฐานขอพรมากแค่ไหนก็ตาม แต่กลับสร้างบุญกุศลน้อยมาก แถมยังมีกรรมเก่ามาฉุดไว้อีก ก็ยากที่จะสมหวังแล้วล่ะคุณ ข้อที่2 ความเป็นไปได้ของเรื่องที่ขอ ต้องไม่เกินจริงมากเกินไปโอเวอร์เวอร์วังอลังการ เช่น บางคนขอให้รุ่งขึ้นสอบได้ที่1 ในขณะที่ตนเองไม่อ่านหนังสือหรือตั้งใจเรียนมาก่อน มัวแต่นั่งเล่นเกมแคสเกมเป็นวันเป็นวันเป็นคืน แบบนี้เป็นต้น แบบนี้ก็นับว่าคำขอที่เกินจริงและยากที่จะเป็นไปได้เหมือนกันนะ 3. กำลังบารมีของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ข้างต้นที่บอกว่าคุณควรสร้างบุญกุศล ก็คืออย่างเช่นสวดมนต์ทำทานวิปัสสนากรรมฐาน ก็เพราะว่าบุญเหล่านี้ นอกจากจะอุทิศให้ตนเองแล้วยังต้องอุทิศถวายแด่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ เป็นกำลังบารมีของท่าน เพื่อให้ท่านได้นำกำลังนี้กลับมาผลักดันคำอธิษฐานของคุณให้เป็นความจริงได้ งงใช่ไหม เดี๋ยวจะเสริมก็คือว่า เราสวดมนต์ไหว้พระในบทที่สามารถแผ่บุญแผ่กุศลได้นั้นน่ะ เราก็ยกบุญบารมีที่เราสวด อย่างเช่นพระคาถาจักรพรรดิให้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก่อน แล้วก็ถึงจะขอพรอย่างไรล่ะคะ 4นะคะ การขอพรให้ถูกที่ถูกเวลาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สามารถประทานในเรื่องนั้นๆได้ เช่น หากต้องการไปเรียนต่อต่างแดน หรือทำธุรกิจอะไรเกี่ยวกับต่างประเทศ เราก็ควรจะขอพรจากพระพรหม อยากขอพรเรื่องความรัก และเสน่ห์ก็ควรไปขอพรจากพระแม่ลักษมีหรือพระแม่อุมาเทวี หากต้องการมีบุตรก็ขอจากพระโพธิสัตว์กวนอิม แต่อย่างไรก็ตามแล้วนะ หากทำตามวิธีข้างต้นที่เสนอไปแล้วอะ ทำเท่าไหร่ก็ไม่สมหวังสักที แนะนำว่าให้คุณนะ ให้พวกเพื่อนๆนะปล่อยวางความคาดหวังไว้บ้าง หันมาโฟกัสที่ปัจจุบันแล้วลงมือทำทุกสิ่งรอบตัวให้ดีที่สุด อย่ารอคอยคำอธิษฐาน แล้วใช้สติสัมปชัญญะไต่ตองถึงปัญหาที่เผชิญอยู่ คิดหาวิธีจัดการแก้ไขปัญหาเหล่านั้นอย่างถูกต้องเหมาะสมและไม่ย่อท้อ แล้วก็หาเวลาไปทำทานสวดมนต์ถือศีลแปดวิปัสสนากรรมฐาน เพิ่มพลังบุญกับตัวเองและอุทิศให้เจ้ากรรมนายเวร อ๋ออย่าลืมกรวดน้ำให้กับเจ้ากรรมนายเวรหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆด้วยนะ เชื่อว่าหากว่าคุณน่ะเพื่อนๆนะ ตั้งใจทำสิ่งต่างๆแล้ว สุดท้ายผลลัพธ์จะต้องออกมาดีแน่นอน แม้จะต้องใช้เวลามากน้อยแตกต่างกันไป ก็ที่สำคัญก็คือคิดบวก เพราะพลังบวกนั่นนะส่งผลให้คุณมากกว่าความคิดใดๆ และปูเป้ก็ขอฝากไว้ก็คือการอธิษฐานขอพรเป็นสิ่งที่ดีนะ ไม่ว่าจะเป็นเทพหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของศาสนาใด แต่คำขอพรจะต้องไม่ไปเบียดเบียนทำให้ใครเดือดร้อนด้วยนะ หรือส่งผลไม่ดีกับผู้อื่น และก่อนที่จะเป็นผู้รับเราก็ต้องเป็นผู้ให้ซะก่อนด้วย นะเพื่อนๆ ก็คือหมั่นทำทาน ให้อภัยคน อย่าโกรธ คิดดี พูดดี ทำดี สิ่งดีๆต่างเหล่านี้มันก็จะทำให้เรามีความสุขของเราเองอะค่ะ แล้วก็ให้สังเกตในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างเนาะ อย่างเช่นไม่รู้ว่าจะไปทำทานกับใครก็อย่างเช่น เลี้ยงเด็กกำพร้า คนพิการบริจาคยารักษาโรคให้กับผู้ป่วย คนพิการสัตว์เร่ร่อน อะไรแบบนี้ค่ะ แล้วก็อาจจะบริจาคหนังสือให้กับคนตาบอดก็ได้นะคะ อย่างไรแล้วก็ตามนะ อันนี้ก็ปูเป้ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะ ที่ขอพร สิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วไม่ค่อยได้ เหมือนปูเป้ก็ไม่ค่อยได้ แต่ปูเป้ก็ไม่ได้ค่อยคาดหวังนะ เดี๋ยวถึงเวลาแล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาก็จะจัดสรรให้กับเรานั่นเองนะคะ สำหรับคลิปนี้ปูเป้ไปก่อนนะ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ปูเป้ในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ